จากบ้านจระแมเป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราช สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม หุ่งเฮืองความเจริญรุ่งเรืองจากอดีตสู่ปัจจุบัน เมืองธรรม เมืองแห่งธรรมะ เมืองแห่งวัฒนธรรม และเมืองแห่งธรรมชาติ ร่วมภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ที่บรรพบุรุษก่อร่างสร้างเมือง เจริญรุ่งเรืองมาถึงทุกวันนี้ ร่วมเฉลิมฉลอง สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยกันนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่าย ในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้นกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับ พี่น้องชาวอุบลราชธานีที่รักและเคารพทุกท่าน พบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ในวันศุกร์ที่ สามสิบ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ท่านชลธียังตรง มอบหมายให้กระผม นายอภินันทิชัย แกระหัน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง ได้มาพูดคุยกับพี่น้องชาวอุบลราชธานีครับ การดำเนินงานกิจกรรมลูกเสือจังหวัดอุบลราชธานี การดำเนินงานกิจกรรมในส่วนของสำนักงานลูกเสือจังหวัดอุบลราชธานี ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดอุบลราชธานี ท่านชลธียังตรง และท่านผู้อำนวยการลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง ท่านถาวรคูณิรัตน์ ได้ดำเนินกิจกรรมในส่วนของสำนักงานลูกเสือจังหวัด โดยได้มีการจัดทำแผนการอบรมของจังหวัด โดยมีการประชุมวางแผนพิจารณาร่วมกัน ถึงแผนการฝึกอบรมของส่วนราชการต่างๆ ในจังหวัดอุบลราชธานี ที่มาขอใช้สถานที่ค่ายลูกเสือจังหวัดอุบลราชธานี ในการฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือ โดยกำหนดเป็นปฏิทินสำหรับการฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือ ประจำปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นของสำนักงานลูกเสือจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีคณะกรรมการประชุมร่วมกันหลายหน่วยงานได้แก่ หน่วยงานทางการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง ถึงอุบลราชธานีเขตห้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี อาชีวศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานศึกษาเอกชน และสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอุบลราชธานี ตลอดทั้งปีมีการอบรมจำนวนทั้งสิ้น หกสิบเจ็ด รุ่น แต่ละรุ่นจำนวนไม่เท่ากัน การจัดกิจกรรมเนื่องในวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ สำนักงานลูกเสือจังหวัดอุบลราชธานี กำหนดจัดพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนาม วันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และแสดงถึงความจงรักภักดี สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ ในวันเสาร์ที่หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ค่ายลูกเสือจังหวัดอุบลราชธานี จะประกอบไปด้วยกองลูกเสือของจังหวัดอุบลราชธานี หลายหน่วยงานร่วมในพิธีวันดังกล่าว ซึ่งกำหนดจัดขึ้นที่ค่ายลูกเสือจังหวัดอุบลราชธานี บ้านหนองไหล มีลูกเสือและผู้บังคับบัญชาลูกเสือร่วมในพิธีทั้งสิ้น เจ็ดร้อย คน โดยมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ท่านสมเพชร สร้อยสะคู เป็นประธานในพิธี การจัดงานชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานครั้งที่สอง ด้วยสำนักงานลูกเสือแห่งชาติกำหนดจัดงานชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานครั้งที่สอง จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึงวันที่สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมกันทั่วประเทศ ภายใต้คำขวัญ ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน มุ่งประสานทำความดีด้วยหัวใจ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ และให้ลูกเสือจิตอาสาพระราชทานทำกิจกรรมร่วมกัน แลกเปลี่ยนความรู้และนำความรู้ที่ได้ไปขับเคลื่อน โครงการในสถานศึกษาให้เกิดประโยชน์ ในการนี้สำนักงานลูกเสือจังหวัดอุบลราชธานีกำหนดจัดงานระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึงวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ค่ายลูกเสือจังหวัดอุบลราชธานี บ้านหนองไหล โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ ลูกเสือจิตอาสาที่ผ่านการอบรมแล้วจำนวน ห้าร้อย คน จากสำนักงานลูกเสือจังหวัด ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา อุบลราชธานีเขตหนึ่งถึงเขตห้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา อุบลราชธานี อำนาจเจริญ โดยโรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น อาชีวศึกษา โรงเรียนเอกชน และสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ จังหวัดอุบลราชธานี กิจกรรมหลักๆ ในการจัดงานชุมนุม ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ประกอบด้วย หนึ่ง พิธีเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ งานชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้ารัชกาลที่หก และแสดงความจงรักภักดี แด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ ซึ่งกำหนดจัดงานในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้า นาฬิกา ณ โรงเรียนบ้านหนองไหล พุทธเพิ่มวัฒนราช โดยได้รับเกียรติจากท่านประธานในพิธี เฉลิมพระเกียรติ โดยท่านผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอุบลราชธานี ท่านทัศพล เรืองสิริ สอง พิธีเปิดงานชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ครั้งที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ณ โรงเรียนบ้านหนองไหล พุทธเพิ่มวัฒนราช ซึ่งได้รับเกียรติประธานในพิธี ในการเปิดงานชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน โดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ท่านสมเพชร สร้อยสะคู สาม พิธีพระราชทาน เข็มลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ในวันที่หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกา ณ ห้องประชุม ค่ายลูกเสือจังหวัดอุบลราชธานี บ้านหนองไหล ซึ่งประธานในพิธีได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ท่านสมเพชร สร้อยสะคู มีผู้เข้ารับพระราชทาน เข็มลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน และผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทาน จำนวนทั้งสิ้น หกสิบหก ราย ประกอบด้วย วิทยากรแกนนำระดับจังหวัด ผู้บังคับบัญชาลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน รายการวันนี้หมดเวลาแล้ว พบกันใหม่กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ขอเชิญชวนชาวอุบลราชธานี ร่วมกิจกรรมวันสถาปนาเมืองอุบลราชธานี สองร้อยสามสิบเอ็ด ปีอุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณสวนสาธารณะทุ่งศรีเมือง เริ่ม สิบสี่ กรกฎาคม ชมนิทรรศการภาพถ่าย อุบลราชธานีจากอดีตสู่ปัจจุบัน สิบห้า กรกฎาคมในช่วงเย็น ร่วมปฏิบัติธรรมและเจริญพระพุทธมนต์สมโภช และ สิบหก กรกฎาคม ในช่วงเช้า ร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์สามเณร สองร้อยสามสิบเอ็ด รูป พร้อมร่วมกิจกรรมฟ้อนรำ จำนวน สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย คน และชมการประกวดสุนทรพจน์ อุบลราชธานี ภาพฝันสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮือง เมืองธรรม